นะครับ ประกอบพิธีชะลอก็คืออัญเชิญขึ้นประดิษฐานในวิหารเมื่อดูเหมือนจะหลายๆเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับนะก็เป็นที่เรียบร้อยวันนี้นะครับ ได้ดำเนินการใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ก็ประกอบพิธียกช่อฟ้าเพื่อความงดงามนะครับนะเป็นสง่าราศีแล้วก็ เป็นวิหารที่สมกับที่ได้อัญเชิญหลวงพ่อพุทธมงคลนิมิตขึ้นประดิษฐาน นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ได้กราบเรียนพี่น้องที่เคารพของเรานะครับ น่าจะได้เวลาครับเนาะน่าจะได้เวลาพระเดชคุณหลวงพ่อ เมตตาบอกว่า กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านทุกรูปที่ได้นิมนต์มาเจริญพุทธมนต์นะครับขึ้นอาสนะสงฆ์เพื่อเจริญพุทธมนต์ครับเนื่องจากว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการยกพอสมควรนะครับเพราะว่ายกทั้งหมด4ช่อ นะครับ แล้วก็ยกฉัตรด้วยนะครับจึงจะได้ไปถวายเพลนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ก็หลังนี้นี่ ค่อยง่ายหน่อยนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วของวัดกุฎีพระฤาษีทรงธรรมครับหลังใหญ่มากนะครับต้องใช้ปั้นจันตัวใหญ่ต้องใช้เครนตัวใหญ่ยกสูงนะครับนะนั่นเป็นศาลาของวัดกุฎีพระฤาษีทรง